คือ ผมก็พยายามนำเสนอว่า กินพออินนอนพออุ่น ใช้พอเพียง อร่อย ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายตอนนี้วันนี้ผมนำเสนออาหาร ทางด้วยภาชนะใช้กับเอ่อใช้กระบอกไม้ไผ่ครับ ไม่อยู่ ครับภายในสะอาดดีครับไม่ต้องล้าง ธรรมชาติล้างให้เราเรียบร้อยแล้ว เออครับวันนี้ผมจะทำผมจะนำเสนอทำเมนูของเอ่อตู้เย็นธรรมชาติที่เราเห็นกันอยู่นี้แหละ แถวนี้แหละเออจะเอาบอลบอลคานนะครับบอลน้ำคาน ถ้า ขั้นตอนเขาเนี่ยคือมีหลากหลายมากอยู่ แต่ถ้าเรารู้ ถ้าคนเชี่ยวชาญเนี่ยถ้าจะเอาของ ไอ้คานตัวที่คานนี้เนี่ยเราต้อง balance ด้วยของเปรี้ยว เป็นเมนูอาหารอาหารคาว กระเป๋าไม่ได้ใส่ย่ามเฉลียงไม่ได้ มือ
นี่ขั้นตอนของการไปเก็บบอนเนี่ย นี่ บอนที่เราจะเก็บก็จะเป็นบอนแบบไหนอะ
บอลคานครับบอลน้ำ
บอนคานบอนน้ำแล้วก็เอาแบบอ่อนๆใช่ไหมฮะ
เอาอ่อนก่อนเอาบอลย่อก่อน
ย้อนนะ
เสร็จแล้ว ก็สามย่อ เอากำลัง ชั้นชั้นที่ชั้นที่สาม อันนี้ชั้นที่หนึ่งในชั้นที่สามต้องมา เสร็จแล้ว อันนี้เป็นย่อ เป็นย่อชั้นที่สี่
เก็บได้เหมือนกัน
มาประ กินได้ถ้า
อันนี้สี่
ถ้าเราเอาในชั้นชั้นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเนี่ยนะมันจะเละจะไม่เข้มข้นจะไม่เหนียว ต้องมาปนกันขั้นตอนของมัน เสร็จแล้ว เอาชั้นที่สองได้ใบหนึ่ง ชั้นที่สอง เสร็จแล้ว เราเอาชั้นที่หนึ่งอีกยอดหนึ่ง ชั้นที่หนึ่งนะครับเนี่ยชั้นที่หนึ่ง ครับ เสร็จแล้ว
ก็วางวางกันเป็นชั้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 น ไม่จำเป็น
คือบอลเนี่ยจะขึ้นไปชั้นๆเนี่ย
ครับ
หนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ก็ชั้นที่หนึ่ง
ไม่ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงว่าวางวางแบบนี้ไม่จำเป็นใช่ไหม
เออ เออ คือที่ที่ที่ผู้นำเสนอก็คือว่าชั้นเนี่ยหมายถึงจาก เอ่อจากกอมาเนี่ย นี่ผมเรียกว่าย่ออันนี้ก็ชั้นที่หนึ่งแต่ว่าอยู่ชั้นที่สองนั่นแหละ ก็เอาอีกหน่อย อ่าเสร็จแล้วก็เราเอาชั้นที่ ชั้นที่สี่ แล้วใบเดียวพอ จะได้เข้มข้น จะได้เวลาเรากวนเนี่ยจะได้เหนียว จะได้ไม่เละ จบแค่นี้ก็ได้เมนูแล้วกินได้ห้าคน ตอนนี้ผมใช้หลอกเพื่อนอีก อีกคนหนึ่ง คานบอลน้ำเนี่ยมันมันดื้อ มันมีมีเพื่อนอี อีอีกตัวหนึ่ง ถ้าจะไม่ให้คานหายคานคือเนี่ยคือ มันต้องคู่ขนาน คือใบกระเจี๊ยบ ใบกระเจี๊ยบเนี่ยต้องไปประกอบอาหารด้วยบอนหลามและกระบอกไม้ไผ่ ไม่ว่า ทำด้วยภาชนะไม้ไผ่ก็ดี หม้อโลหะก็ดีหม้อดินก็ดี ไอตัวนี้ขาดไม่ได้ถ้าตัวนี้ขาดนะ มันจะไม่หายขาด ตอนนี้เราต้องอาศัยของกระเจี๊ยบแดง ทั้ง ผลทั้งใบอ่อน
และปริมาณที่ใช้นี่ประมาณไหนครับ
คือคือว่า ปริมาณของบอลบอลคานก็ประมาณจะ สอง ไอของเปรี้ยวก็หนึ่ง และเรื่องกะปิ กะปิเกลือก็อีกอีกเรื่องหนึ่ง เครื่องปรุง ของเปรี้ยวของเปรี้ยว
เดี๋ยวจุดไฟนะครับ ลอง นี่ก็เป็นขั้นตอนของการ
ขั้นตอนบรรจุใส่ภาชนะ ลงไปแล้วหนึ่ง ไม่รู้ทำอะไรผิด เราต้องทรมานเขา ไอ้ไม้กวนนี่ใช้มาหกปีแล้วนะหกปีแล้วไม้กวนอันนี้ โมมากเดี๋ยว โมมากกันไปเปล่าวะ ใบบอนชั้นที่ห้า ใบมันใหญ่เกินเราต้องฉีดซะหน่อย จะได้เล็กลง มันก็ต้องไปทีละชั้นเนี่ย เมื่อกี้ผมไปชั้นแรกคือใบใบชั้นที่หนึ่ง ต้องสลับกัน ชั้นที่หนึ่งตามไป ชั้นที่หนึ่งตามไป ชั้นที่สามตามไป ชั้นที่สองตามไปอีกหนึ่งใบ มันก็เผื่อแผ่กันนี่แหละพอโดนความร้อนแล้วมันก็จะยุบจะลงมาแถวนี้ ตอนนี้เต็มแล้วแต่กระบอกไม้ไผ่แล้ว พอโดนความร้อน มันก็จะยุบออกมาเนี้ยไม่ต้องใส่น้ำ ไอ้เสร็จแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ลงตามไปอีก ไอ้ไอ้ตัวนี้ ลงไปครั้งที่ครั้งที่สามครั้งที่ครั้งครั้งที่หนึ่งใบบอน ครั้งที่สองเครื่องเอ่อเครื่องปรุง แล้วก็บอกไม้ไผ่มันสั้นดีกว่า น้ำตก
อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
ไม้ขี้
ไม่คีบ
อืม
คีบ คีบไอ
ขี้ ขี้ของของความร้อน มือเปล่าจับไม่ได้
อืม เพราะว่าไอ้นี่มันร้อนขึ้นใช่ไหมฮะ
เออ
มันโดนแดดโดนเอ่อโดนไฟร้อน
ใช่ อืม อืม
ก็เลยต้อง ใช้นี่คีบ
เออ พังมาเยอะแล้วพวกนี้ไม่มีใครต่อยอด ไม่กล้าจับแล้วไฟมันลุกแล้ว
อ่า นี่นะฮะ คีบนะ
หมุน ยังไม่ชัวร์
ยังไม่อ่อนพอนะครับ
ไม่พอเพราะไม้มันแก่ด้วยถ้าไม้อ่อนในป่านี้เอาสบายแล้ว
ตอนนี้ก็ เป็นเริ่มไหม้นะ
ไม่ต้องกลัว มาอยู่มันติดคุกอยู่
เดี๋ยวเราจะกินบอนบอนไม้เนี่ย
ไม่ไม่มี บอนไม้ไม่เคยได้กินอ่ะ
น้ำมันจะออกมาใช่ไหมแล้วก็มันก็จะ
ไม่รู้ว่าน้ำมันอยู่ในใบมาแล้วอ่ะ
น้ำมันอยู่ในใบนะ
อืม ตอนที่เราทำเราไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำ ไม่ชัวร์เลยวะไม้ไม้ป้อมป้อมไอ้ป้องสั้นกับมัน
ประมาณเรียกว่ามีหยาละฮะ
ไม่เนี่ย ไม่เนี่ยแล้วเป็นภาษาพม่า
ฮะ
ก็ขี้นี่แหละ
ที่คีบนะที่คีบ
เออ
ที่คีบคนพม่าเรียกว่ามีหยา
ไม่เนี่ยไม่เนี่ยไม่เนี่ย
ไม่หยา
อืม มาถามเนอะพอรู้อยู่ พอรู้อยู่พอรู้อยู่ นี่ครับพี่น้อง ยุบแล้วเมื่อกี้นี้เต้นกระบอกไม้พาย นี่ ครับนี่ปลากระป๋องนะครับ เพิ่มรสชาติกับบอนบอนหลาม เป็นปลากระป๋องครับไม่รู้ยี่ห้ออะไรเนี่ยผมคิดว่ายี่ห้อใบบอน
นี่นะครับเริ่มมืดแล้วนะ
มือคานใช่ไหม มือคานใช่ไหม มือคานเดี๋ยว นี่ต้องมา กระเจี๊ยบครับกระเจี๊ยบแดงครับกระเจี๊ยบแดง เพราะบอนคานบอนน้ำบอนคาน บอนคานครับบอนคาน ของเปรี้ยวครับของเปรี้ยว ของเปรี้ยว คานกับเปรี้ยวเนี่ยมันล้างกันได้ ไม่รู้ไอ้เปรี้ยวยอมแล้วไอ้คานไม่ยอมผมก็ไม่รู้นะ ลูกกระเจี๊ยแดง เราแค่เปลือก และเม็ดไหนเนี่ยถ้าเพาะเพาะเมล็ดพันธุ์ได้ก็จะเพาะต่อไป รู้สึกว่าไม่ได้หรอกเพราะยังไม่แก่จัด ครับผมล้างมือเรียบร้อยนะครับ
ต้มต่อใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเครื่องปรุงยังไม่มา แต่ว่าอร่อยเลยอร่อยไหมก็อร่อยอร่อยแบบ เปรี้ยวๆจืดๆอ่ะ
เออนี่พักต่อนะ
สวยสวยสวย
เดี๋ยวเราก็จะหุงข้าวนิดหนึ่งนะ
อืมวัน
อ้าย
วันนี้เวลาไม่พอ
แต่วันหน้าค่อยหุงข้าวให้ดูครับหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่ครับวันนี้เอาหม้อไปก่อนนะ
เอาโลหะโลหะ สาวข้าวเรียบร้อยครับกันเรียกเขาถือ เวลาน้ำสาวข้าวนั้นลงในในห้วยในคลองไม่ได้เดี๋ยวฝนจะตก
ครับลุงทอง
ยาวยาวเนี่ยจะเทน้ำสาวข้าวไง
อ๋อ
เนี่ยก่อนจะกินน้ำสาวข้าวเนี่ยต้องกินน้ำสาวข้าวก่อน
เนี่ยต้องเทต้องเทข้างนอกนะไม่เทลงไปในน้ำฮะเพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าเทลงไปในน้ำ
อืม อืม ถ้าความเชื่อความเชื่อว่าถ้าเทในน้ำเนี่ยฝนจะตกฟ้าจะร้อง พายุจะเข้า
อันนั้นแค่ในป่าหรือว่าลุงทองหรือว่าทุกที่เลย
ในป่า ที่นี่ก็ป่าดู
นะ ชงแล้ว อันนี้คือเครื่องใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ จะปรุงเครื่องกับ
จะปรุงเครื่องนะฮะ
เครื่องเทศ
เครื่องเทศนะ
แผดร้อน
อืม
ให้เข้ากับบรรยากาศตอนนี้อากาศมันเย็นแล้ว
ครับผม
เข้าฤดูหน้าหนาวแล้ว
ก็ต้องปั่นเครื่องสักหน่อยหนึ่งใช่ไหมฮะ
เราเราต้องกินเอ่ออาหารแบบนี้แหละ
ไม่เอาไม่เล่นพวกกันนะ
แต่ว่าผัดไอ้วัตถุดิบ สองชิ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันสุกแล้วอ่ะ เขาโมโหจม เดือดจนโมโหแล้วอ่ะ
ที่ใส่เข้าไปในพริกแกงหรือเปล่าครับ
พริกแกงครับ พริกแกงดั้งเดิม แต่ว่าเนี่ยผมไม่เอาครกมา เพราะที่เนี่ยไม้ไผ่รู้สึกว่า มันมียังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ แต่ถ้าพูดไปมากก็เดี๋ยวข่าวว่าภาพพิงเขามากเกินไป ของดั้งเดิมแค่ไม่ได้ใช้ไม้ไผ่ อันนี้ตามไปกะปิ กะปิครับกะปิ กะปิเคยด้วยแล้วเนี่ยกะปิกุ้งนะกะปิทะเล อืมตามไปอีก เราคาไอโอดีนไม่ได้ อันนี้ก็เกลือ เกลือก็มาจากทะเลนี่แหละ
ใส่กะปิแล้วยังใส่เกลือลุงทอง
เราใส่หน่อยกะปิกะปิเค็มไม่กะปิเค็มไม่พอ ไม่รู้เกลือกะปิยี่ห้ออะไรไม่ผมรู้ ถ้าผมเปิดยี่ห้อเขาเนี่ยกลัว ไอ้พวกไอ้ เหมือนว่าเราโฆษณาสินค้าเขา ครับเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วแต่นะผมต้องปรุงแล้วให้เข้ากัน ให้มันเข้ากันให้ได้อะ ไม่ให้ทะเลาะกัน เฮ้ยเป็นใจใช่ไหมเลยวะ เฮ้ยบอลหลามบอกกระบอกนี้ไม่ธรรมดาวะ ตั้งแต่ตั้งแต่ทำกีบอลหลามเนี่ยไม่เคยได้ ไม่เคยได้แบบนี้เลยวะ เออวะ
แสดงว่าลุงทองทำผิดสูตร
ไม่เป็นไม่เป็นสูตรมันเหนือกว่าสูตรที่ เออว่ะ
ว่าปกติไม่ไม่ใส่ลงไปในไฟขนาดนี้ใช่ไหม
พอพอพอ พอพอเราเออเราเอานี่นะตัวนี้กระแทกเรานะรู้สึกว่ามัน
มันใช่เลยใช่ไหม
มันใช่อ่ะมันไม่มีไม่มีอะไรติดคาเลยกระบอกไม้ไผ่อ่ะ
อืม
มันสะดวกไปหมดอ่ะ ตั้งแต่ปากตั้งแต่ปากไอ้ปากกระบอกไม้ไผ่ถึงก้นกระบอกไม้ไผ่อ่ะ
อืม รู
เออ
รูก็บอกไม้ไผ่ใหญ่เลย
มันไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
นี่คือความร้อนไง และเราคัดเลือกของวัตถุดิบอ่ะ
อืม
ไม่ว่าบอลไม่ว่าไอ้เอ่อกระเจี๊ยบแดง
อ๋อมันเกี่ยวกับวัตถุดิบ
อืมวัตถุดิบที่เราเลือกไงเอ่อชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นห้าแต่ละชั้นของบอลบอลคันบอลบอลคัน
ครับ อื ม การเลือกสรรเอง
อืม อือ
เออ
เติมปลากระป๋องสักกระป๋องหนึ่ง
เออ ไม่บอกยี่ห้อนะ
ไม่บอก
เห็นแล้วน้ำลายไหลแล้วหิวข้าวตอนนี้
แค่
นี่กะว่าจะตกปลาไหลสักตัวสองตัว
นี่เยยี่ห้อของบอลไม่บอล
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตกปลาไหลลุงทอง
ก็แล้วแต่พวกเธอเออไม่
เดี๋ยวทำแกงปลาไหลสักตุกมื้อหนึ่งได้ไหมลุงทอง
ไม่รู้แล้วแต่ ผมไม่ได้เป็นเจ้าของปลาไหล
ลุงทองทำทำทำปลาไหลเป็นไหม
เป็นหมดอะ เมนูอาหารนั้นมาเถอะ
ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะตกปลาไหลสักตัวสองตัว
เออเออ
ทำอีกสักเมนูหนึ่ง
เออ
รอติดตามได้นะครับ
โอ้โห
เมนูปลาไหลครับ
ปลาไหลเนี่ยลูกเราเอาหนอกกล้วยหนอกกล้วยที่โผล่มาแบบ ไอ้ ไอ้หนอกกล้วยนองสาวอะ ไม่รู้ภาษาไทยก็พูดมานะ กับปลาไหลเนี่ยไม่ต้องมา
เนี่ยใส่ปลากระป๋องเข้าไปย้ำเข้าไปฮะ
นี่ครับ
โอ้โหไอที่มีใส่เกลือเมื่อกี้นี่พอดีเลยตอนนี้
พอดีเลย แต่ของเมนูของผมไม่ไม่มีผงชูรสปลากระป๋องมีผงชูรสเปล่าผมไม่รู้ เพราะปลากระป๋องเนี่ยผมได้ปรุง
ไม่ ไม่น่าจะเหลือนะ มีสารกันบูดด้วย
เออประมาณนี้แหละ
อ่าเรียบร้อย ท้อง ดินหมดแล้วนะไม่เอาไม่เสียบต่อแล้วนะ
อืม
ไปล้างซะหน่อยนะ
อืม
ไม่งั้นกัดดินนี่ไม่เอานะ
แม่แล้วไปล้างเลย
เออเสียบแบบนั้นแล้วก็ได้นะสบายนะ
อย่าไปเสียใจ
นี่นะครับ โอ้โห ข้าวสุกแล้วเนี่ย นี่นะ ข้าวสุกละไม่ต้องรอถึงวันศุกร์นะข้าวสุกก่อน นี่นะเอาไว้นะ
ครับผมอืม
นี่แกงเหมือนกันแกงหนึ่งมื้อ เดี๋ยวจะหกนั่นพอ
พี่น้องครับมันไม่หกแล้วมันไม่เต็มหม้อ
ไม่หกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูชัดๆอีกรอบ
อาหารตกของเมื่อเช้านี้ครับมื้อเช้านี้ เลยวันนี้เรากินอี เรากินมื้อมื้อเย็น คือ ผมก็พยายามนำเสนอว่า กินพออินนอนพออุ่น ใช้พอเพียง รอ เอสซีผม มือซ้ายมือขวาคือใคร น้องก็ปีเว้ดีอยู่อยู่อุ้ยเกออุ้ยเกอ มันเป็นมือซ้ายผมและมือขวาผมก็ยังไม่รู้เลย แต่คนชื่อกะปีอ่ะ โอ้โห ถ้าเอาไว้ค้างคืนนี้มันจะเหนียว
นี่เนี่ย
แกเรื่องความอร่อยนะลิ้นของไข่ของมันนะครับพี่น้อง
เนี่ยบอล บอลกวน
ทานอีกไหม
นี่ก็แกง กับช้าง
แกงเมื่อเช้า แกงกระเจี๊ยบกับปลากระป๋อง ไม่รู้ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรผมไม่บอก
นี่
ผมคือ หากผมไม่รู้ไม่รู้ตราอะไรยี่ห้ออะไรผมก็ไม่รู้นะแต่แต่ผมดูในนี้ มันเป็นไก่อ่ะ เฮ้ยไก่ที่ยังมียังมีเป็นวัยรุ่นป่ะผมไม่รู้นะไก่ครับตัวผู้ตัวเมีย
กินข้าวกันนะ
ขอข้าวให้ขอข้าวให้ที
เดี๋ยวผมตักเองท้อง
ไม่ผมขอข้าวให้ทีมงานผมหน่อย ผมจะเรียกอาจารย์เขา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 ไม่ไม่เขาไม่เอาอ่ะ ผมจะพูดว่าทีมงานผมแล้วกันเนี่ย แล้ววันนี้ผมไปไหนเขาว่าแล้วลุงทองมากับใครทีมงานลุงทอง เขาไม่ถามอีกแล้ว เออว่ะก็แปลกก็ดีนะถ้าผมว่าอาจารย์ลุงทองแล้วเขาจะอาจารย์ด้านไหนนะเออก็ดีว่ะ อร่อยอร่อย
ตักเลยกินเลย
ไอตัวนี้นะไม้ไผ่อันนี้ใช้มาต้องเข้าปีที่ห้าแล้ว อยู่ใกล้น้ำไม่กล้ากินข้าวกับมืออ่ะ
ทำไมฮะ
ไม่รู้ เพราะมี มันมีซอสสลัด
ผมก็กะว่าจะกินข้าวกับมือแล้วเนี่ย
อืม
โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะฮะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อันนี้ครับนี่แกงที่เราทำเอาแกงที่ตกค้างเมื่อวาน
โอ้โหอร่อยอร่อย
นะ เอาข้าวแค่นี้นะถ้ามีผักนี้น่าจะอร่อยกว่านี้นะโอเคเราไปก่อนนะฮะ
ใช่
เรียบร้อยฮะบอนเขียวบอนบอนกวน บอนกวน
บอลที่ใส่ไม่ดีอ่ะ กวนไง มันเป็นศิลปะเครื่องมือของศิลปะ
นี่มาจากไหนนะครับ
มาจากของปากใต้
ปากใต้นะฮะ
โอ้โห
ได้มาจากของฝากจากปากใต้นะ
คือปากใต้เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่อ่านยิ่งใหญ่นะพหุวัฒนธรรมทางปากใต้อะนี่มันมีเล่าเรื่องเยอะ ตั้งแต่แต่ละขั้นแต่ละตอนตั้งแต่ไม้ตั้งแต่มีดตั้งแต่ด้างอ่ะ ครับขอบคุณครับ เอ่ออาจารย์
เป็นแค่โฆษณานะ
ไม่ได้โฆษณา